สวัสดีนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ AEC ตัวที่สองนะครับ ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของ คำสั่งในการวางพวกสุขภัณฑ์นะครับซึ่งประกอบไปด้วยอ่างล้างหน้า โถปัสสาวะแล้วก็ตัว สุขภัณฑ์นะครับทีนี้ วิธีการนะครับเราก็จะมีคำสั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นชุดของการวางนะครับ ในระบบของ AEC เนี่ยมันจะมีไฟล์ที่ใช้ควบคุมอยู่นะครับ ในระบบนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงก่อน นะครับ ในกระบวนการเนี่ยเราจะมีไฟล์ผมยกตัวอย่างอันนี้ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นไฟล์มาตรฐานที่ ระบบนี้ใช้ในการ ตัดสินใจทำงานต่างๆผมจะให้ดูนิดหนึ่งพอเป็น ไอเดียนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าในไฟล์เนี่ยนะครับกก็จะมีชื่อของตัวแปรที่เราใช้ในระบบนะครับแล้วก็มีขนาด นะครับชื่อของ ข้อมูลต่างๆนะครับที่เราใช้ในระบบอย่างเช่นกรณีของสุขภัณฑ์สังเกตดูนะครับเราก็จะมีบล็อกตัวที่หนึ่งเนี่ยเราตั้งเราเลือกบล็อกตัวนี้ไว้นะครับ วิธีการเมื่อเราใส่ตัวนี้อันนี้เป็นข้างหลังสุดเป็นคอมเมนต์เฉยๆนะครับจริงๆที่เราสนใจคือ ตัวแปรตรงนี้แล้วก็ข้อมูลที่อยู่ข้างใน นะครับอย่างผมยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นขนาดของสุขภัณฑ์แล้วก็เอาบล็อกอะไรมาใส่ตรงนี้ก็ได้ครับชื่อบล็อกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีขนาดของมันนะครับเราขนาดของมันมาใส่นะครับขนาดเวลาเราใส่เนี่ยมันจะใช้ขนาดเนี่ยในการคำนวณว่าเวลาเอาสุขภัณฑ์ตัวนี้วางแล้วจะมีระยะแกปเท่าไหร่หรืออะไรเท่าไหร่ก็จะใช้เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ซึ่งพวกเราสามารถจะมาปรับแต่งข้อมูลต่างๆบน บน บนไฟล์นี้ได้นะครับก็ปรับปรุงไปนะครับ โอเค ทีนี้มาดู วิธีการนะครับ เริ่มต้นเลยผมจะเริ่มต้นที่สุขภัณฑ์ก่อนนะครับตัวอ่างล้างหน้าก่อนแล้วกันเลือกอ่างล้างหน้าคำสั่งคือ LAVA นะครับทีนี้ lavatory นะครับ ในคำสั่งนี้มันในในการวางสุขภัณฑ์หรือโถปัสสาวะหรือหรือตัวสุขภัณฑ์เองเนี่ย ก็จะมี ชุดคำสั่งคล้ายๆกันนะครับมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าตัว option จะคล้ายๆกันอันที่หนึ่งก็คือมีคำว่า base base ก็คือเราสามารถจะกำหนด base ได้ว่ามันเป็น base จาก ทางไหนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะสังเกตดูนะครับเราบอกว่าตัวนี้เป็น right base point คลิกตรงนี้เป็น left base point แล้วแต่ว่าเราจะเอา เอาจากด้านไหนเป็นเกณฑ์นะครับ เสร็จแล้วก็มี depth depth ในที่นี้เนี่ยใช้สำหรับกรณีที่เราตั้งค่าของ เคาน์เตอร์จริงๆมันคือการเขียนเส้นเข้าไป อีกเส้นหนึ่งนะครับเขียนขีดเส้นเข้าไปเส้นหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้มัน default ตัวนี้เป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็คือ ห้าสิบห้า เซนเราจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ ถัดมาจะมีเรื่องของการจัดการก็คือมี fill fill ในที่นี้คือการที่เราบอกระยะนะครับ ระยะจากจุดหนึ่งไปถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วโปรแกรมจะทำการคำนวณเองว่าสามารถจะใส่สุขภัณฑ์นั้นๆ ลงไปได้กี่อันนะครับ ซึ่งเราสามารถจะเลือกได้ต่ำกว่านั้นได้แต่เลือกเกินไม่ได้นะครับ อันนี้คือ fill ส่วน หนึ่ง กับ สองเนี่ยเป็นชนิดของสุขภัณฑ์ อย่างในกรณีนี้คืออ่างล้างหน้าที่เซตเอาไว้ในไฟล์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งเราสามารถจะเปลี่ยนเป็น อันอื่นก็ได้นะครับ spacing นี่คือระยะห่างก็คือ gap ระหว่าง ระหว่างสุขภัณฑ์แต่ละตัวนะครับ single เอส ไอ ตรงนี้ใช้สำหรับการ insert ตัวเดียวนะครับ ในกรณีที่เรามีห้องน้ำมันจะมีอ่างล้างหน้าอันเดียว มีโถปัสสาวะอันเดียวอะไรก็แล้วแต่เราใช้ single ก็ได้นะครับ ทีนี้กรณีของของของ single เนี่ยจริงๆบางบางท่านบอกบอกบอกว่าถ้างั้นก็ใช้คำสั่ง insert ธรรมดาได้ไหมคำตอบคือได้ครับ มันคือการ insert ธรรมดา เพียงแต่ว่าถ้าผ่านโปรแกรมเนี่ยมันจะไปควบคุมเรื่องของ layer ให้เท่านั้นเองนะครับ นี่ก็ single mode นะครับ ส่วน type นะครับ type อันนี้เป็นการบอกว่าเราเราจะเลือก type แบบมี counter หรือ float เฉยๆ คือติดลอยๆ นะครับ เราก็กำหนดได้นะครับ โอเค เราจะลองดูเป็น left base point ธรรมดานะครับ ผมจะลองเขียนง่ายๆก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อพอให้เห็นภาพนะครับ จริงๆ ผมอยากจะเขียนจากตรงนี้ นะครับ มาถึงตรงนี้ นะฮะ ทีนี้เนื่องจากว่าเราบอกระยะที่เรามี จริง ๆ เราอาจจะบอกที่ระยะที่มี เสร็จแล้วเราบอกเราจะมีตรงนี้นะ เราจะบอกสิ่งที่ผมบอกเนี่ย ผมบอกแค่ว่า direction ของการวางนะครับ จากจุดหนึ่งไปถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็บอกใส่กี่ตัว เช่นเราบอกใส่ สาม นะครับ มันก็จับใส่ลงไป โดยที่มีระยะ spacing ตามที่เรากำหนดไว้นะครับ โอเค ผมจะ undo ไปก่อน ลองใหม่ คราวนี้ผมจะทำแบบ fill ลงไป เพื่อให้เห็นไอเดียนะครับ ก็คำสั่งเดิมนะครับ ทีนี้สมมติว่า ผมจะเลือก type แบบมี counter เอา หน้าตัวที่ สอง มาแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะเลือก fill mode fill mode จะบอกว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้อยากรู้ว่าช่วยคำนวณให้หน่อยว่ามันใส่ได้เท่าไหร่ ผมเลือก fill mode แล้วก็บอกว่าจากจุดนี้นะครับ มาถึงจุดนี้ นะฮะ โปรแกรมก็จะไปคำนวณว่าเนี่ยสูงสุดที่ทำได้คือ สี่ ตัว เราไม่มีทางใส่ ห้า ได้นะครับเขาจะบอกว่าเกินนะครับ เราใส่ สาม ได้นะครับ ผมใช้ maximum แล้วกันคือ สี่ ถัดมาเนี่ยเราจะแบ่งยังไงดีนะครับ บางทีระยะที่เราใส่ครับมันใส่ได้ maximum คือ สี่ แต่เราจะใช้วิธีเกลี่ย หรือจะใช้วิธีใช้ระยะ spacing มาตรฐาน วัดจากทางซ้ายมาในกรณีที่เป็น left point วัดจากทางซ้ายมาจนจนสุดแล้วเหลือเศษที่ด้านขวาอะไรทำนองนี้ ผมจะลองเลือก left point เพื่อให้เห็นไอเดียนะครับ จริงๆ มันเลือกได้ สาม โหมด left ก็คือจากจุดด้านซ้ายเนี่ยมาด้านขวาอันนี้นะครับ แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆ ส่วน center เนี่ยจะวางสุขภัณฑ์นี้ไว้ตรงกลางระหว่างระหว่างช่วงที่เราเลือกแล้วก็เหลือเศษไว้ปลายสองข้างเท่ากัน ผมจะลองดู left ก่อนเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเขียนแบบนี้ให้นะฮะเราก็จะวางจาก left มาเหลือเศษนะครับผมจะ undo ไปก่อน แล้วผมจะลองอีกทีนึงนะครับ คราวนี้ผมจะใช้ fill mode เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วัดจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เหมือนกันนะฮะ คราวนี้เราจะบอกว่าเขาบอกได้ สี่ ผมปล่อยเป็น สี่ เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้ผมจะเลือกโหมดเป็น center ลองสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะฮะ มันก็จะวางตัวนี้อยู่ตรงกลางแล้วเหลือเศษสองข้างนะครับ อันนี้เราเรียกว่า center mode นะครับ ทีนี้มาดูกรณีที่เป็นเอ่อ divide บ้างนะครับ divide เป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะเลือก fill mode เหมือนเดิมนะครับ ลากจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับสี่ตัวเหมือนเดิม แต่คราวนี้ผมจะใช้ divide พอเลือก divide เสร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคราวนี้เขาจะเกลี่ยระยะห่างตรงนี้ครับ ระยะห่างตรงนี้จะมาเฉลี่ยเท่าๆกันบน space ที่มีนะครับ อันนี้คงช่วยสำหรับคนที่ทำแบบได้เยอะ เพราะว่า หนึ่ง คือระยะจะไม่ผิดตามมาตรฐานที่เรากำหนดนะครับ สอง ก็คือช่วยคำนวณให้เราด้วยซ้ำว่าวางได้กี่อัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นมากทีเดียวนะครับถัดไปคือโถปัสสาวะนะครับผมคงไม่ลงรายละเอียดมาก เพราะว่า option จะคล้ายกันเนี่ยทำให้ดูสักอันหนึ่งนะครับแล้วเลือกโถปัสสาวะนะครับ โถปัสสาวะเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าเราสามารถจะใส่สิ่งที่เรียกว่า partition ได้นะครับ ก็คือ partition แบ่งนั่นแหละ แล้วเรากำหนด sizing ของ partition ได้ว่าขนาดเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้มันจะกำหนด layer ให้โดยอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ตอนนี้ผมมี partition ตอบเป็น yes ว่ามี partition ขนาดความกว้าง สมมติว่าผมบอกว่าสักสักห้าเซนนะครับห้าสิบเซน ลึกสักสมมติว่า สามสิบห้า เซนแล้วกันนะครับโอเคนะครับห้าเซนกับ สามสิบห้า เซนนะฮะทีนี้ทำแบบเดียวกันจะเห็นว่ามี fill mode เหมือนกันนะครับ มี single เหมือนกันวางชิ้นเดียวนะครับผมลองเหมือนเดิม ผม fill mode จากจุดนี้ มาถึงจุดนี้นะครับ โอเคแล้วก็คำนวณบอกว่าเนี่ยถ้าตามระยะของสุขภัณฑ์ที่เราเลือกไว้ตอนนี้มันได้ หก ตัวนะครับ ผมจะใช้เท่านี้ก่อนแล้วกัน หก เพื่อให้เห็นไอเดีย หลังจากนั้นเหมือนเดิมเลยนะครับ มี left มี center มี divide นะครับ ผมจะผมจะใช้มาตรฐานธรรมดาก่อนละกันนะครับ อันใดอันหนึ่งจริงๆ ก็จะเหมือนกับตัวอย่างที่ทำในกรณีของอ่างล้างหน้าเลือกไปสักอันเลย โอเค เราจะเห็นว่าจริงๆวางไว้ตรงกลางนะฮะมี partition นะครับ มีสุขภัณฑ์ ทีนี้ partition ถามว่าเรา control layer ยังไง สังเกตดูนะครับสุขภัณฑ์จะอยู่ใน layer A floor fixture นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น layer มาตรฐานของการใส่อยู่แล้ว แล้วตัว partition นะฮะ A wall partial height นะครับ ในกรณีนี้จะใส่ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะบอกว่าถ้ามันเป็น accessory อย่างอื่นเราอาจจะใส่เป็น fixture ได้ เช่นเป็น partition สำเร็จรูปอะไรก็สุดแท้แต่เราไปแก้อีกทีนะครับ โอเค อันนี้ก็คือกรณีของการใส่โถปัสสาวะนะครับ ผมจะลอง โอเค ถัดไปนะครับ ถัดไปอันนี้มีถัดไปก็คือ คราวนี้เราจะลองตัวสุขภัณฑ์นะครับ สุขภัณฑ์ สุขภัณฑ์นี่จะเป็นการแบ่ง partition ให้ด้วยนะครับ แบ่ง partition ด้วย ผมจะลองใส่ single ก่อนให้ดู ผมลืมบอกไป ทั้งอ่างล้างหน้าโถปัสสาวะแล้วก็สุขภัณฑ์ตัวนี้เราใส่ใส่ single mode ได้ ถ้าเราเลือก single mode นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือแค่จับไปวางนะครับ มันก็ insert ธรรมดาแหละ จับไปวางแล้วก็เอามาดูว่าทิศทางไปทางไหนนะฮะ อันนี้คลิกง่ายๆ เหมือนกัน control layer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้สุขภัณฑ์ถ้าเราวางเป็นเป็นชุดเนี่ย จริงๆ คือเขาจะใส่ partition ของห้องให้ด้วยนะครับ เป็นเป็น light partition หรืออะไรก็สุดแท้แต่ที่เราจะไป control ที เหมือนเดิมมี fill มีอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีประตูนะครับ มี partition มีตัวห้องซึ่งบอก sizing ของห้องได้นะครับ สมมติยกตัวอย่างเช่นห้องตอนนี้ default เรามีความกว้าง เก้าสิบ เซน ความลึกสมมติว่าผมจะเอาสักเมตรหกสิบตัวอย่างนะครับ โอเค เราจะลอง fill ดูว่าได้กี่อันเหมือนเดิมนะครับ fill แล้วผมก็บอกจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม เขาก็จะบอกว่าเนี่ยได้ สี่ อันนะครับ สมมติผมใช้ สี่ แล้วกัน แล้วคราวนี้ผมจะเลือก divide นะครับ คือถ้าไม่ชิดซ้ายก็ divide หมายความว่าเกลี่ย เพราะฉะนั้นห้องเดิมที่เราบอกว่า เก้าสิบ เซนก็อาจจะกว้างมากกว่า เก้าสิบ เซน ลองดูนะครับ โอเค อันนี้ก็คือสิ่งที่ใส่ให้นะครับ ทีนี้พอใส่ให้เสร็จมันก็จะง่ายต่อการจัดการ เพราะหนึ่งก็คือลองสังเกตเรื่อง layer ดูนะครับ สุขภัณฑ์ layer or floor fixture เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ floor partial height เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น floor partial height นะครับ อันนี้ก็เป็น layer ที่กำหนดไว้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะเขียนของพวกนี้ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ในการวางสุขภัณฑ์นะครับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ Plugin ตัวนี้ก็คือว่าเราเราสามารถจะไป modify ให้มันมี dimensioning ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็คำสั่งทั้งหมดที่เราทำที่เราออกแบบไว้เนี่ย มันทำงานบน drawing standard ธรรมดานะครับ เป็น line arc circle ธรรมดา นะครับ สามารถจะ apply คำสั่งนี้ไว้กับ drawing ที่เราเขียนทั่วไปได้ โดยที่ไม่ต้องเป็น โปรแกรมที่เราทำ plugin บางตัวเนี่ยซอฟต์แวร์ จะต้องเขียนภายใต้ซอฟต์แวร์นั้นตลอดเวลา อันนี้เราใช้ใช้ native unit ธรรมดาของโปรแกรม native data ของ drawing ธรรมดานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีก่อนนะครับ